หลังจากที่เราปั่นจักรยานกันเสร็จแล้วนะคะ แบบ 700 เมตร ด้วยการเดินค่ะ แล้วดู มันจะไปสิ้นสุดตรงไหน
เออที่จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าว 700 เมตรที่สามารถเป็น 700 โลได้นะคะ เราสามารถทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอ
เก่งมากพี่อูมเก่งมาก
ใช่ จริง เบ็ดเสร็จสิริรวมทั้งหมดวันนี้ หนังเลิน
เลย
เลย ละ ระหว่างเสียค่าแก๊ปประมาณ40-50 บาทกับพาสเตอร์นะคะ ประมาณอันละ5 บาท เราเลือกที่จะซื้อพาสเตอร์ดีกว่าสลัดอกไก่เวอร์สลัดอกไก่ผักโขม จบ Walk Week ค่ะ แต่ภาพสวยมาก นี่อยู่ในห้าง
อ๋อ
นี่อยู่ในห้างแล้ว
กล้องใหม่
กล้องใหม่
ชื่อกล้องชื่อรุ่น
ชื่อกล้อง DJI Pocket 3 แค่นั้นเอง
ใหม่มาก
แบบใหม่แบบสับ คือแบบนี่เหอะ